คลิปนี้ฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกๆคนครับ แล้วก็ทุกคนที่เลื่อนมาเจอคลิปกานต์ครับ ก็วันนี้กานต์จะมาให้กำลังใจ นักสู้ชีวิตทุกท่านครับ ก็ทุกคนท้อเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนมีแรงสู้ วันนี้เลยมาทำคลิปให้กำลังใจ เพราะว่าอยากให้ตั้งใจทำงาน เก็บเงินที่ผมลงคลิปอยู่หน้าตู้ลูกชิ้นทุกวัน เพื่อให้รู้ว่าทุกๆวันเราต้องทำมาหากิน อยากให้เป็นแรงผลักดันครับ ลงคลิปให้เป็นแรงผลักดัน ให้ทุกคนมีแรงสู้ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีแรงอยู่ ให้เราเร่งทำเร่งเก็บเงินไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายสังขารเราจะหมดแรงทำวันไหน ในวันที่บั้นปลายชีวิตเราไม่มีแรงทำแล้วเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษตัวเองว่าทำไมตอนที่เรามีแรงอยู่ทำไมเราไม่ทำมาหากินทำไมตอนที่เรามีแรงอยู่ เราทำไมไม่เก็บตังค์ ตอนบั้นปลายชีวิตหรือว่าตอนแก่ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษตัวเอง ไม่ต้องมานั่งเสียใจ อยากให้ทุกคนมีแรงทำงานทุกๆวัน แล้วก็ฝากถึงน้องๆหนูๆ ที่ยังไม่ได้ทำงานก็ไปหางานทำซะครับ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ ทุกวันนี้ก็คือยังขอตังค์พ่อแม่ใช้อยู่ แต่พ่อแม่ไม่ได้อยู่ให้เราขอจนเราตลอดชีวิตนะครับ เราควรที่จะให้พ่อแม่มั่งครับ แล้วก็ควรที่จะไปทำงาน อย่าเอาแต่นอน เพราะว่า ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปอ่ะ ตอนนี้เรายังหนุ่มยังแน่นยังสาวอยู่ ก็คือมีแรงทำงานก็ให้ทำเก็บไว้ครับ พอเรามีเงินเราก็ช่วยเหลือครอบครัวได้ ช่วยคนในบ้านได้ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วแก่ตัวมาเราก็มาเป็นภาระของพ่อแม่หรือคนในครอบครัวอีกครับ อยากให้ทุกคนทำงาน ที่ผมลงคลิปทุกวันก็เป็นแรงผลักดัน อยากให้ดูเรื่องราวของผมเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน ฝากให้ เอฟ ซี ได้มีกำลังใจครับ